ครับนี่ก็จะมาทดสอบรีวิวปั๊ม หอยโข่งนะครับหรือว่าปั๊มเจ็ทเดี่ยวหอยโข่งตัวนี้ 1,100 วัตต์นะครับ 1 แรงครึ่งนะครับ ไฟใช้ไฟบ้านนะครับเฮดแม็ก50 เมตรสูงนะครับได้50 เมตร ดูดลึก 9.5 เมตรนะครับ ขนาดท่อ ทางน้ำเข้า1 นิ้วนะครับทางออก1 นิ้วนะครับ เรามาทดสอบดูนะครับ น้ำแรงนะครับน้ำออกเต็มท่อนะครับ น้ำแรงดีมากเลยนะครับ